ห้ามนอนข้างบนนะห้ามนอนข้างบนห้ามนอน ให้บีน่านอนบนหัวบรู๊คลินบ้าง
นอนบนหัวบรู๊คลินไป
อย่านอนบนหัวบรู๊คลินสิ น้องดัดบรู๊คลินนอนบนหัว Bena มั่ง อย่านอนบนหัว Bena อันนี้เป็นเด็กดีอันนี้ดื้อ อันนี้อันนี้เป็นเด็กดีอันนี้ดื้อ
อ้าวทำไมอ่ะ ใครดื้อ Bena กับบรู๊คลินใครดื้อกว่า
บรู๊คลินบรู๊คลินเป็นเด็กดี Bena ดื้อไม่ใช่
น่ะ แล้วตกลงใครดื้อ
บรู๊คลิน Bena เป็นเด็กดีบรู๊คลินดื้อ ไม่เป็นบรู๊คลินเป็นเด็กดี มามี่เป็นเด็ก
อะอ้าวอ้าวอ้าว
ดื้อ มามี่เป็นผู้ใหญ่ดื้อ
เหรอ <laughs> ไม่จริงอ่ะ เด็กนั่นแหละสองคนดื้อพอกันเลยใช่ไหม
ไม่เอา
ใครดื้อกว่า
บรู๊คลิน
แล้วจะเป็นเด็กดีไหม
ไม่เป็น
อ้าว
เป็นเด็กดี
เป็นเด็กดีดีกว่าเนาะ
บรู๊คลินเป็นเด็กดี Bena เป็นเด็กดื้อ น้องบรู๊คลิน